Just every morning the same sun coming through the same window at the same time to wake you up to the same day of the same pain, the same extreme boredom, of the same frustrations, and you see where this goes. <laughs> <laughs> มันจบตอนไหนไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจพูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้วเดินเลยเธอนั้นหาย คำม่ารักมันกลายเป็นวลีฮิตเธอไม่รับรักเธอบอกว่าฟักแดดคิดน้ำตาม,มันเคยอกผมเลยไม่อยากแกสุปติกสัญญาจากนี้ไปจะไม่ทักเธออีกทั้งชีวิตอ๋อมีอาจจะกล่าวตำนานก่อนตำนานรักเพื่อนก็ดีอยู่แล้วไม่งั้นก็ห่างกันสัก เป็นได้แค่เบ r เฟรนแต่มึงไม่ได้เป็นผัวครับเรื่องของเป็นแค่เส้นขนาดโนโคจอสุริยะจักเชกเช่นลำตับที่มีพระเอกกับตัวร้ายผมมันแย่เสมอเ้อมองว่าไม่มีใครใครน้ำตาที่กลั้นเอาไว้ก็ไหลหยดจากเบ้าซ้ายสิ้นสุดในคำสบพอถึงตอนจบต้องแยกย้ายเก็บทุกเรื่องล้วเอาไว้เป็นความทรงจำความรักที่ผมให้ไปจะอยู่กับเธอจนชั่วน,นิรัน คำมันอาจไม่แพ้เป็นคำสลาก็ Only One ผมวังนี้เสมอจะอยู่กับเธอในทุกๆจันทร์ขอโทษที่คิดถึงสักบางครั้งมันลืมไม่ได้เจ็บใจประมาณนั้นเป็นแค่ขี้แพ้ฉันต้องทนฉันแค่เธอไม่ลฉันไม่ตายมากลัวว่าวันนึงเธอจะหายไปกลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไปเก็บน้ำตาเธอไม่อยากช้ำใจแค่เธอไม่เอาแค่นี้ไม่ตาย จบตอนไหนไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจพูดว่ารักคนเดียวเก็บมาช้ำคนเดียวกับเธอไปแล้วเดินเลยเธอนั้นหาย มีแต่คำสะบทที่ผมจดในน้ำตาว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นกฎของเวลาจะทำอีกกี่สิบเพลงก็มีเธออยู่ในทุกๆบาแต่กูก็แลบแทบเป็นแทบตายเธอก็ไม่คืนย้อนมาให้มันเป็นโชคชะตาถึงเวลานับถอยหลังก็คนมันอยากจะไปคงหมดสิ้นละความหวังคำว่ารักปลอมๆที่คนยังผมเคยวาดฝันจกความรู้สึกแย่ๆที่ตัวเธอมาฝากฟังเมือนในหนังตอนจบไม่มีผมอยู่ในบท จธอทิ้งผมไปก็ได้ถ้าใจผมมาสกปรกเธอบอกว่าผมไม่ดีแต่ที่เธอทำก็เหมือนกันหมดในตอนสุดท้ายแล้วเธอก็หายไปรักให้กลายเป็นเรื่องตลกจะกลว่ารักเป็นเพียงแค่ผัานลาเธอบอกให้ฉันเชื่อตลอดมาเล่นในวันนี้เธอต้องนารแต่กลัวว่าวันเวลาจะหายไปกลัวว่าเรื่องของเธอจะหายไป